รถไฟออกมาจากอุโมงค์ได้ไงวะไปด้วยความเร็วสูงไปด้วยความเร็วสูงกระเป๋าเตี่ยมึงดิกูไม่ได้อยากไปกระเป๋าโอ้โหจับฉันดีๆจับฉันดีๆเราเร็วกว่ามันอีกด้วยซ้ำ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับเเพะข่อยใน EP ที่ยี่วะจ้า ขอใหม่ท่านผู้ชมอยู่กับเเพะข่อยใน EP ที่ 23ซึ่งก็บอกเลยว่าเป็น EP ที่ก่อนหน้านั้นผมได้ไปปล้นบ้านคนแค่ที่เก็บทรัพย์สินเงินทองมากมายอยู่ในบ้านหลังนั้น แล้วก็ต้องผ่านระบบ security ขั้นสูง แต่ผมก็ผ่านมันมาได้แล้วผมก็รวยสุดๆ แล้วนี่คือหน้าตาของคนรวยเหรอวะเนี่ยโอ้โอชิบหายเอ้ยเดี๋ยวก่อน โอเค ซึ่งในวันนี้เราจะมาทำภารกิจที่เราครับอะไรวะเนี่ย บักโซนิกมึงอีกแล้วนะมึงเนี่ยโอเคตะกี้คอใหม่ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยเนื่องจากตะกี้ไอโซนิกมันมาขัดจังหวะซีนเราโอเคภารกิจแรกที่ ไอโซนิกแม่ง
เฮ้ยอย่าขวางทางไอ้แพงโง่
อะไรวะ
อย่าขวางทางเว้ย
โอเคในภารกิจวันนี้ของเราวันนี้เราจะไปช่วยงานวิจัยสำหรับวัยรุ่นสตาร์ทอัพมือใหม่ที่ทำงานวิจัยอยู่ในทะเลทรายเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าและต่อมาภารกิจที่2ก็คือพากระเป๋านั้นเดินทางไปให้ไกลที่สุดออกจากบ้านของตัวเองอะไรวะเนี่ยภารกิจอะไรวะและอย่างที่3ทำภาพวาดบนกำแพงให้เป็นรถไฟจริงๆอ่ะมึงชนกูทำไมเนี่ยและภารกิจที่4ของเรานั่นก็คือ ทำอะไรดีวะ ออกลูกคิดออกแล้วกระทืบไอโซนิกกันโอเคหลังจากเดินทางมาอย่างยาวไกลตอนนี้เราก็ถึงเมืองทะเลทรายแล้วที่มีวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นสตาร์ทอัพที่กำลังคิดประดิษฐ์บางสิ่งบางอย่างพี่ครับ เดี๋ยวก่อนเอ้ยไอ้บันไดบ้าที่แม่งขวางทางว่ะฮึบนี่ โอเคแม่งมีรอบสองเฮ้ยสวัสดีพวกฉันได้ข่าวว่านายเป็นนักวิจัยเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าเหรอนายกำลังทดลองอะไรอ่ะ
เฮ้ยฉันเป็นนักวิจัยแห่งที่นี่ฉันกำลังทำการทดลองบางสิ่งบางอย่างและฉันต้องการพลังงานและไฟมากเพราะฉะนั้นนายช่วยฉันไปเสียบปลั๊กไฟหน่อยได้ป่ะ
โอเคนี่ปลั๊กไฟแล้วกูต้องเสียบไหนเนี่ยเฮ้ยช็อตกูไอ้
เฮ้ยพวกมาตรงนี้เลยพวกเอาไฟมาตรงนี้
โอเคจัดไปแล้วยังไงต่อช็อตกู เอาก็มึงให้กลัวมานี่หว่าแล้วกูต้องไปเสียบไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะขอไปเช็คทิศทางก่อนอันนี้ระเบิดนะครับ ปลั๊กไฟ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 อยู่ไหนวะเอามาเสียบนี่นี่หว่า อ่ะเข้าใจแล้วมานี่นี่นี่บินมาเลยนี่แล้วก็ อ่ะเสียบเข้าไป
อีกนิดเดียวนายทำสำเร็จแล้วนายมันสุดยอด
ท่านผู้ชมแล้วดูปลั๊กอันสุดท้ายแม่งตกน้ำเดี๋ยวก่อนนะลองลงไปดูช็อตไหมวะ ช็อตช่วยด้วยมันช็อตกูอ่ะแล้วอันสุดท้ายก็อัดเสียบเข้าไป
โอ้มึงเสียบบ้ากูทำไมเนี่ยเฮ้ยเสียบปลั๊กหรือวะ
อ่ะโอเคอ่ะเสียบแล้ว
โอเคแล้วต่อมา ก็ต้องเอาตัวแกนั้นใส่เข้าไปข้างในในเครื่องวิทยาศาสตร์ของฉัน และไม่ต้องห่วงนะฉันรับมือทุกอย่างได้
กูเชื่อใจมึงดีไหมเนี่ยอ่ะลองเข้าดูก็ได้อ่ะเข้าไป
โอ้ดีมากหนูทดลอง
ของเราพวกว่าไงอาจารย์เอ้าเฮ้ย
โอ้เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ย
เอ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก่อนตะกี้เหมือนกูฟิวชั่นกับกระเป๋าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกู กลายเป็นกระเป๋าเฮ้ยพวกแกจะรับผิดชอบฉันยังไงเนี่ยจากการทดลองบ้าบอของแกเนี่ยฉันกลายเป็นกระเป๋า
โอ้นี่ก็ดีแล้วมันใช่เหรอนายไม่อยากเป็นกระเป๋าแล้วพวก
กระเป๋าเตี่ยมึงดิกูไม่ได้อยากเป็นกระเป๋ามึงเข้าไปเลยไปมึงเข้าไปเลยนี่ไปไปเดี๋ยวมึงจะได้เข้าใจความรู้สึกกูดิ
โอ้ช่วยด้วยตัวฉันติดกับประตู
เรื่องของมึงเลย
โอ้ช่วยด้วย
แล้วต่อมาภารกิจพากระเป๋ากลับบ้านเหรอเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คืออะไร
เฮ้ยหวัดดี
คุยกับฉันเหรอ
แกแพะช่วยฉันหน่อยได้ปะฉันน่ะใฝ่ฝันที่อยากจะไปท่องเที่ยวทั่วโลกแต่ประเด็นก็คือไอ้พวกเนี่ยมันไม่พาฉันไปไหนเลยฉันไปกระเป๋าหน้าที่ของฉันคือพาทุกคนไปเที่ยวแต่มันไม่มีใครที่อยากจะออกไปจากที่นี่เลย
อะไรของมึงวะเนี่ย
ฉันอยากไปท่องเที่ยวแต่ตัวฉันเดินไม่ได้ฉันไม่มีขาเห็นไหมเพราะฉะนั้นนายพาฉันไปเที่ยวหน่อยได้ไหมพาฉันไปที่ไกลๆออกไปจากสถานที่เส่งเข่งนี่
คือกูจะต้องพากระเป๋าออกไปจากเมืองเมืองนี้เหรอคือกระเป๋ามันเบื่อโลกเหรอ
นี่คือเสียงที่กระเป๋าอย่างฉันเรียกร้องใจของฉันมันเรียกร้อง
มึงพูดอะไรมึงเนี่ยโอ๊ย พามันไปไหนดีวะ
เอา ลองฉันดีๆดิพวกเอ้ย
ไปเลยไอ้กระเป๋าโง่โอ้
จับฉันดีๆจับฉันดีๆ
นี่กูจะพามึงไปไหนอะนี่ไกลพอยังเนี่ยพอไหมหรือว่ายังไม่พอโอ้โกแกบินได้ด้วยคอยแกบินได้ด้วยนี่กูจะพามึงขึ้นก้อนเมฆไปเลยโอ้ ช่วยด้วยแล้วนี่คืออะไรเดี๋ยวก่อนเหมือนกูเห็นอะไรบางอย่างเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้ อะ
ไอ้ข่อยตะกี้แกทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้กูชนคนที่มันอยู่ตรงนี้แล้วมันถือป้ายอะไรของมันวะเนี่ย
แกพาฉันไปที่ไกลๆกว่านี้ได้มะ
จะพามึงไปไหนแล้วอ่ะไปนู่นแล้วกันไปเมืองแพะไปไกลพอมึงยังนี่พอใจยัง
พอใจแล้วพอใจแล้วเอาฉันออกจากรางที
อ่ะกูไม่เอามึงออกหรอกโอ้เดี๋ยวไอ้คอย เรียบร้อยนะครับรางรถไฟที่เรามาก่อนหน้านี้นะครับมันขาดนะฮะดูดิเพราะฉะนั้นเนื่องจากอุโมงค์นี้ไม่ได้ใช้แล้วเราก็เลยต้องมาเพ้นรูปเล่นนะครับเป็นเหมือนรางรถไฟจริงๆใช่ไหมนี่โอเคกูต้องทำยังไงเนี่ยเลีย ไม่น่าจะได้เฮ้ยแล้วนี่คืออะไรโอ้ย เฮ้ยแกคือตัวอะไรเนี่ยจับหน่อยดิ
เฮ้ยพวกฉันต้องการแก้ปัญหานี้มานานมากแล้วมันมีพวกตัวตุ่นเต็มไปหมดแล้วบ้านฉันเนี่ยแกช่วยฉันหน่อยได้ไหมแพ้คอย
ช่วยยังไงกูยังจับมันไม่ได้เลยเดี๋ยวเจ๊หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ อ่ะงั้นกูบึ้มแม่งเลยแล้วกันนี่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 ตูมนี่เป็นไง ตายไหมมันไม่ตายป่ะเฮ้ย กูไม่ช่วยแม่งแล้วแล้วนี่คืออะไร
เอ้ยพวกฉันกำลังวาดรูปสุดเจ๋งแล้วก็เต้นไปด้วยเจ๋งมาก
สีเฮ้ย สีอ๋อกูรู้แล้วกูจะต้องเอาสีนี่ไปใส่ในไอ้ตรงอุโมงค์ป่ะวะนี่ เฮ้ยใช่ด้วยโอเคชัดเจนนี่อ่ะ โอเคสีมาแล้วสีมาแล้วสีทนได้ four season นี่เรียบร้อยนะครับนะว้าวเกิดอะไรขึ้นรถไฟออกมาจากอุโมงค์ได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ย แล้วทำไมตะกี้รถไฟแม่งมันลอยขึ้นบนฟ้าเลยวะอ่ะแล้วไหนลองกด F ดูดิทำอะไรได้อ๋อ paint นะครับ paint ได้หมดทุกอย่างเหรอนี่ทุกอย่างต้องเต็มไปด้วยงานศิลปะของผมสุดยอดไปเลยพี่ข่อยพี่ข่อยกำลังสร้างผลงานศิลปะในถนนพี่ชายดูนี่พี่
โอ้ยแกมายุ่งอะไรกับที่ของฉันวะเนี่ยฮะ
นี่พี่ผมโชว์ความเป็นศิลปะในตัวผม paint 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 paint
โอ้ยมึงจะ paint อะไรนักหนาวะ
กูไปแหละอ่ะท่านผู้ชมแล้วต่อมาภารกิจต่อไปนะครับนะภารกิจสุดท้ายนั่นก็คือเห็นเจ้าโซนิกนั่นไหมซึ่งเราพยายามจับตัวมันมานานมากแล้วนะครับนะเพราะว่ามันเร็วมากเราพยายามจับตัวมันอยู่นะครับนะหลายช่วงเลยเนี่ยแต่เราก็จับมันไม่ได้สักทีเนื่องจากมันเป็นตัวละครที่วิ่งเร็วมากเลยนะครับนะถ้าผมจะ slow เนี่ยผมอาจจะเห็นมันก็ได้นะดูก่อนท่านผู้ชมเห็นมันไหมนี่ดูหน้าตามันนะฮะดู เห็นหน้าตามันหรือเปล่าตะกี้นะครับแต่ประเด็นก็คือเราจะจับมันยังไงนี่ตอนมันลอยตอนมันลอยนี่ดูดู ดู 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 มึงลื่นกล้วยได้ไหมเอากล้วยบางๆมันน่าจะลื่นนะท่านผู้ชมเป็นไปได้ว่ะ <laughs> โอเคได้กล้วยแล้วมันนี่ดีโอเคท่านผู้ชมจากนั้นเราก็ลองหยิบดูนะครับซึ่งมันหยิบไม่ได้ว่ะทำไมกล้วยหยิบไม่ได้แล้วกูจะแกล้งโซนิกยังไงวะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องลองวิธีใหม่
A few minutes later.
ผมรู้แล้วท่านผู้ชมเราจะต้องทำยังไงนี่เราจะต้องเอาดิเว้ยเครื่องมือพิเศษของเราเพื่อจับโซนิกอ่ะท่านผู้ชมทุกครั้งนะครับมันจะขึ้นมาตรงนี้ตลอดนะฮะซึ่งผมก็แค่รอมันอยู่ตรงนี้แล้วจากนั้นก็กด F เพื่อจูงคอมันนะฮะ
โอเคมันพุ่งมาแล้ว
เอาแหละท่านผู้ชมนี่เป็นประวัติศาสตร์โลกที่ผมจะคีบมันกับมือจูงมัน งั้นกูต้องใช้หัวเมดูซ่ากูแล้วแหละนี่มันมาแล้ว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 พลัง เมดาซู นี่แข็ง อะไรวะงั้นกูคิดออกแล้วดิกับดักหนูแฮะมึงเดินมาผ่านมาใหม่มึงรู้เรื่องกูบอกเลยดิตรงนี้แหละมึงโดนเต็มเต็มนี่วางไว้อะจึ๊บนี่โอ้โหโอเคเราจะไปซ่อนอยู่หลังต้นไม้
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นไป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 แล้ว
ฮะไม่ได้ผลว่ะเฮ้ยท่านผู้ชมมันไม่ได้ผลว่ะจะจับจะผูกมันไว้ก็แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมผมคิดออกแล้วนี่กับดักหมีแม่งเลยนี่รู้เรื่องรู้เรื่องโอเควางไว้นี่แหละไอโซนิกแกเสร็จฉันแน่เอาเลยเต็มที่พวกว่าจะเอาเฮ้ย ชนหน้ากูอีกกูวางใหม่ก็ได้อ่ะ พลิกหน่อยนิดนึงอ่ะนี่ตรงนี้แหละ <laughs> ผมบอกเลยว่ามันต้องได้กับดักผมแน่โอเคเจ้าโซนิกอ่ะ ตะกี้มันผ่านไปแล้วเหรอเอาใหม่กูยังไม่เห็นนี่ผมยืนต่อหน้าคนที่มองเห็นทุกอย่างแล้วก็ตัวผมด้วยเป็นสักขีพยานด้วยนะว่าโซนิกมันพุ่งมาแล้วภายใน3 2 1มันพุ่งมาแล้ว ชนกูปิวแล้วอะ แม่งเอ้ยจะจับโซนิกยังไงวะไอ้กับดักหนีนี่อันนี้มันใช้งานไม่ได้หรือยังไงวะ เสียงเคงจริงๆเลย ตะกี้ใครช็อตอะไรกูวะไอ้ก้อนเมฆอีกแล้วมันเป็นอะไรกับผมมากไม่ได้ไอ้ก้อนเมฆอะดูมันท่านผู้ชมต่อมาเนื่องจากตัวผมมีสายฟ้าจากก้อนเมฆนะครับเพราะฉะนั้นผมจะลองใช้รองเท้าโซนิกดูนะครับดูนี่ฮึบ ว้าว เฮ้ยเฮ้ยโซนิกกูเร็วเหมือนมึงแล้วว่ะโซนิกไปด้วยความเร็วสูงไปด้วยความเร็วสูงไปด้วยความเร็วสูงโอ้วิ่งแบบไม่หยุดหย่อนวิ่งแบบไม่หยุดหย่อนวิ่งแบบไม่หยุดหย่อนพลังหมดก็ชาร์จพลังหมดก็ชาร์จวิ่งแบบไม่หยุดหย่อนวิ่งแบบไม่หยุดหย่อนวิ่งแบบไม่หยุดหย่อนวิ่งแบบ The Flash วิ่งแบบ The Flash ไม่มีใครหยุดอยู่ไม่มีใครหยุดอยู่ไม่มีใครหยุดอยู่อะ แต่รถหยุดกูอยู่วิ่งแข่งกับโซนิกจะเกิดอะไรขึ้นวะโซนิกมันมาแล้วโซนิกมันมาแล้วมันมาแล้ว มันชนกูขี้แตกเลย เฮ้ยไม่ผมต้องออกพร้อมโซนิกเว้ยเอาละท่านผู้ชมมาโซนิกมันมาแล้วพุ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้วตอนนี้เรานำหน้าโซนิกอยู่นะครับนะเรานำหน้าโซนิกอยู่เราเร็วกว่ามันอีกด้วยซ้ำ มาดิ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 อ่ะโซนิกกูต่อให้มึงก่อนเลยแล้วกันกูจะตามมึงไปที่หลัง มาแล้ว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 โซนิกงงแน่บอกเลยงงเต็กโซนิกงงนะครับกูมาก่อนได้ไงวะผมนำหน้าท่านผู้ชมดูดิ เอาแล้วความเร็วเป็นของปีศาจไอ้ข่อยจะเร็วกว่าโซนิกให้ดู ดู ดูกูแซงไปเลยดิชนแม่งแหลก <laughs> ดูกูเร็วกว่าโซนิกอีกกูเร็วกว่าโซนิกกูเร็วกว่าโซนิกมีวนหนึ่งทีวนหนึ่งทีโชว์ปั๊บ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 นี่แล้วก็แอะ แม่งเซ็งเป็ดอ่ะท่านผู้ชมแล้วต่อมาถ้าสมมติตัวผมนะครับพุ่งไปเร็วๆแล้วผมลากคนอื่นไปด้วยอะไรจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะลากไอ้หมอนี่ไปโอ้มันจะจูงคอผมอ่ะเอาล่ะ กูจะจูงแม่งให้หมดเลยมานี่ไอ้พวกเป็ดโง่ มานี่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 โอ้พวกเราจัดการบัญชี ดีดีประท้วงอะไรกันดีกูดึงแม่งมาให้หมดดึงมาให้หมดดึงมาให้หมดดึงมาให้หมดโอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะเราได้ประชากรมาแล้วนี่ผมกำลังชาร์จไฟฟ้าด้วยพลังโซนิกของผมนะฮะแล้วจากนั้นก็เตรียมพร้อมแล้วทุกคน เอาทำไมกูลากมาตัวเดียวดิเฮ้ยไม่เอาไม่เอาต้องลากหลายๆตัวมันถึงจะสนุก
A few minutes later.
เฮ้ยเอาละท่านผู้ชมต่อมากูจะพามันจับลากไปหาพระอาทิตย์ที่โดนเผาอ่ะนี่เอาไปเอาไปมึงโดนพระอาทิตย์เผาซะแล้วจากนั้นก็เตรียมพร้อม พลังโซนิกบู อ้าว อะไรวะ มานี่มามาบุกกับกูดีนี่มา ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้ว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 เว้ยกูคีบใครมากูคีบตัวภารกิจมาด้วย โอเคเอาละกูจบไปเป็นเท่านี้แหละพาทุกคนลงเหวตัวภารกิจด้วยนะครับ นี่คือพลังของโซนิกนะครับที่ผมได้มาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปเป็นเท่านี้แหละโอเคบาย